สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับนี่มีตัวอะไรบ้างกันเนี่ยนี่มีไก่ครับ เอกเอกตัวนี้ไก่เน่เน่เน่เดี๋ยวให้มันลงมาข้างล่างกันก่อนนะครับ มีหมามีหมาไหนเปิดหมากันเนี่ย เน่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 หมาหมาหมา โอ้โอ้เอา เอา เอา หมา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  เน่มีหมาม่วงอีกครับ เอา นี่นี่นี่ เอ้า นี่หมาม่วงหมาม่วงหมาม่วงนี่ มีม้าครับม้า pony ตัวนี้มาเดี๋ยวให้มันมาเดินข้างล่างกันนะครับ มาเดินกันเดินกันเดินกัน นี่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 โอ้วิ่งไวมากครับวิ่งไวมากครับ นี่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 เอา นี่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  โอ้นี่นี่ วิ่งไวจริงๆวิ่งไวจริงๆตัวเนี้ย นี่วิ่งดีจริงครับ อ้าวมา pikachu เรา pikachu เรานี่เต็มไปหมดเลย อ้าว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  เน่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  มีลิงครับลิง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  อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวเดี๋ยวให้ลิงมาเต้นข้างบนดีกว่าครับอ่า อ่าลิงกับไก่เต้นอยู่บนข้างบนกันเลยนี่ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ เน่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  โอ้ เอ้าคิงคองครับคิงคอง คิงคองก็มาครับคิงคองก็มา เน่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  โอ้ เน่นี่มังกรด้วยมังกรกับหมาครับ เอ้า เน่ จระเข้จระเข้จระเข้อ้าวเดินไปเดินไปเดินไปเอ้า ล้มไปละอ้าว อ้าวเดินไวจริงๆครับเดินไวจริงๆนี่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 อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย